เราจะพาไปชมรายงานพิเศษค่ะเยาวชนมุสลิมที่เรียนในโรงเรียนสอนศาสนา ได้รับการคัดกรองการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตามมาตรฐานนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจหลังจากกลับเข้าเรียนร่วมในชุมชนสองศาสนา จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
นาดาสาวน้อยวัยประถมศึกษาปีที่ 6 กังวลกับการเรียนออนไลน์ของเธออยู่บ้าง เนื่องจากเป็นช่วงที่ต้องเตรียมตัวเปลี่ยนผ่านสู่วัยมัธยมศึกษาปีที่ 1 การเรียนออนไลน์นอกจากจะทำให้ไม่ได้พบเจอเพื่อนๆชาวไทยพุทธที่สนิทสนมคุ้นเคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วัยเด็ก ส่วนเรื่องการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แม้จะทำให้ได้ความแปลกใหม่ในเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยี แต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองมากขึ้น ยอมรับว่ายุคโควิด -19 เด็กทุกศาสนาได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน
แบบไปเรียนที่โรงเรียนนะคะมันจะเข้าใจกว่าเพราะว่ามีครูอธิบายตัวต่อตัวแต่อย่างนี้มันคือเขาอธิบายผ่าน หน้าจออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เข้าใจมากกว่า เรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็ทำใบงานแล้วก็มาช่วยที่ร้านค่ะแล้วพอตอนเย็นก็ไปเรียนโรงเรียนแขกค่ะอยากไปโรงเรียนมากกว่าค่ะเพราะว่าจะได้เข้าใจมากกว่าเดิมค่ะ
แต่ยังนับว่าโชคดีที่โรงเรียนสอนศาสนามัสยิดกูวาตี้อิสลาม ตำบลโยธกา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราผ่านการประเมินด้านการควบคุมโรคติดต่อ และสามารถกลับมาเปิดสอนได้อีกครั้ง แต่ต้องแบ่งจำนวนนักเรียนให้ลดน้อยลง สลับวันเรียนเพื่อให้เกิดการเว้นระยะห่างให้มากที่สุด เนื่องจากภายในชุมชนโยธกามีจำนวนเยาวชนมุสลิมอยู่อย่างหนาแน่น ส่วนที่มัสยิดกูวาตี้อิสลาม มีนักเรียนอยู่ประมาณ 100 คน จึงต้องจัดแบ่งลดลงครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังเน้นมาตรการใส่แมสอยู่ตลอดเวลา
ให้เด็กนั้นผลัดเปลี่ยนกันมาแต่ละวันบางห้องที่มีเด็กเยอะเราก็สลับกัน เด็กก็จะมาครึ่งหนึ่งของห้องหรือไม่ก็บางห้องก็ผู้ชายมาวันหนึ่งผู้หญิงมาวันหนึ่งการมาก็เด็กก็ต้องอาบน้ำละหมาดมาจากบ้านมีการทำความสะอาดมาจากบ้านแล้วก็มาที่มัสยิดก็ให้มายืนละหมาดห่างเว้นระยะห่างแล้วก็มีการบังคับให้สวมแมสมาโรงเรียน
นอกจากความร่วมมือของกลุ่มคุณครูผู้สอนศาสนาอิสลามแล้ว กลุ่มเจ้าหน้าที่อสม.ยังคงแวะเวียนมาช่วยคัดกรองวัดไข้ ดูแลเด็กๆให้เว้นระยะห่างเป็นประจำทุกวัน เพื่อสร้างมาตรฐานในการดูแลด้านสุขอนามัย สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ในส่วนของผู้นำชุมชนแห่งนี้ยังคงเฝ้าติดตามการเดินทางเข้าออกของผู้คนภายในพื้นที่ เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดจากคนภายนอก เพราะแม้เด็กๆไม่ได้ทำกิจกรรมที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นในห้องเรียน แต่เยาวชนมุสลิมบางส่วนต้องออกมาช่วยผู้ปกครองทำมาหากิน ต้องพบปะผู้คนภายในชุมชนเช่นเดียวกัน จึงต้องเฝ้าระวังทุกพื้นที่ไปพร้อมๆกัน
ชุมชนนี้เป็นชุมชนประชากรเยอะที่นี่เราจะมีทั้งเจ้าหน้าที่รพสต.แล้วก็อสม.นะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ปลูกฝังให้เด็กที่นี่รู้จักตระหนักรู้วิธีในการป้องกันตัวถ้าหมอมองในกรณีเด็กทางมุสลิมเนี่ย เพราะว่าศาสนามันสอนเรื่องการปลูกจิตสำนึกด้วยแล้วมาได้เจอกันเนี่ย ความผูกพันตรงเนี้ยจะดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าทางพุทธเนี่ยเรียนออนไลน์คือเด็กใช้เทคโนโลยีคุยกันแต่การทำกิจกรรมร่วมกันมันไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือแบบมันไม่มีมันได้แต่คุยกันไง
แม้ว่าโควิด -19 อาจจะปิดโอกาสบางอย่างในการศึกษา แต่ก็ช่วยเปิดโลกใบใหม่ให้กับเยาวชนภายใต้การเรียนการสอนแบบคู่ขนาน ให้อิสระในความคิดเปิดทางเลือกด้านอาชีพที่หลากหลาย ให้กับเยาวชนมุสลิมได้ค้นหาตัวตน ทั้งจากบทเรียนภาคบังคับ ควบคู่หลักธรรมทางศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด เพื่อเรียนรู้อยู่ภายในสังคมสองศาสนาอย่างสันติสุข ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน